มีคนถามว่าคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตคืออะไร
โอ้ตรงนี้น่าสนใจ
อืม
มันกว้าง
ใช่
มันกว้าง
แล้วทำยังไงถึงจะมีหลักที่จะเข้าใจ
แล้วแต่จะถ้าคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตก็คือพระนิพพานนั่นแหละสูงสุดก็คือไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอีก
อืม ค่ะ
ทีนี้คำว่านิพพานมันก็จะมีระดับของมันคำว่านิพพานเนี่ยมันเป็นคำโบราณที่ใช้ในประเทศ
ค่ะ ค่ะ
อินเดีย แล้วพระพุทธเจ้าเขาใช้มาก่อนพุทธกาลและพระพุทธเจ้าเห็นว่าเขาใช้กันอยู่แล้วท่านก็เลยไปยืมคำของเขาซึ่งมันจะทำให้คนเข้าใจง่าย
อืม นิวานะ อืม อ๋อเป็นภาษาอินเดีย
อาจารย์พุทธทาสท่านก็เลยมาแยกให้ฟังว่าคำว่านิพพาน มันจะมีนิพพานคนนิพพานสัตว์นิพพานสิ่งของนิพพานสังคม
อ๋อสี่อย่างคนสัตว์สิ่งของสังคม
จ้ะนิพพานคนก็คือในสมัยที่เจ้าชายสิทธัตถะยังไม่บวช
ค่ะ
เดินอยู่ในพระราชวัง ญาติของพระองค์พระนางกีสา
ค่ะ
เห็นเจ้าชายสิทธัตถะเดินแค่นั้นเองเอามือตบอก
อืม
นิพพุตานูนสามาตานิพพุโตนูนโสปิตานิพพุตานูนสานารีอัสสายังอิทิโสภติ ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
อืมภาษาบางคนใช่ไหมคะเนี่ย แปลว่า
ท่าน บอกว่า แม่คนไหนที่ได้ลูก อย่างสิทธัตถะแม่นั้นนิพพานก็คือเย็นอกเย็นใจ
โอ้
พ่อคนไหนได้ลูกอย่างสิทธัตถะพ่อนั้นนิพพานคือเย็นอกเย็นใจ หญิงคนไหนที่ได้สามีอย่างสิทธัตถะหญิงนั้น นิพพานก็คือเย็นอกเย็นใจนี่คือนิพพานที่ใช้กับคน นิพพานที่ใช้กับสัตว์เช่น ม้ามันพยศอยู่พอจะไปขี่เขาบอกยังขี่ไม่ได้ม้ามันยังไม่นิพพาน
อื
เขาต้องฝึกให้ม้ามันเชื่องพอเชื่องเสร็จปั๊บอัตโสนิพุโต
ม อืม
ม้าตัวนี้นิพพานแล้วขี่ได้แล้ว
นิพพานแล้วมานิพพาน
นิพพานคนนิพพานสัตว์
เอ็กนิพพานหรือยัง
ทีนี้ นิพพานสิ่งของเช่น
อืม
แม่ กำลังทำข้าวต้มข้าวยาคูอยู่ลูกคานเข้ามาแม่ห้ามบอกยังกินไม่ได้ข้าวต้มยังไม่นิพพาน
โอ้
แม่ก็เอามาเป่าเป่าพอเป่าเสร็จเรียบร้อยปั๊บกวักมือลูกเข้ามาได้แล้วยาคุนิพพายติ
เย็น
ตอนนี้ข้าวต้ม
ยาคุณนิพพายติ
นิพพานแล้วข้าวต้มนิพพานแล้วนิพพานสังคม
ค่ะ
สุดท้าย สีเลนะสุขติงยันติ
อ่า
สีเลนะโภคสัมปทา
ใช่
สีเลนะ
นิพพุติงยันติ
นิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ตัสมา
สีเลนะนิพพุติงยันติศีลนำไปสู่พระนิพพานก็คือความสงบเย็นในสังคม ตกลงคำว่านิพพานแล้วแต่ว่าคุณจะใช้กับอะไรระดับไหนตรงนี้
อืม
ก็วันนี้มีบุญดีๆมาฝากนะครับ แนะนำอานิสงส์สูงมากครับ ทำบุญกับ ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ทั้งพระสงฆ์ทั้งคนธรรมดาที่ไปปฏิบัติธรรมที่ วัดเขาวงถ้ำนารายณ์นะครับ ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เราก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าอาหารให้ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ อานิสงส์ใหญ่มากครับ แล้วก็สร้างกุฏิพระด้วย ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ กดติดตามด้วยนะ แล้วก็แชร์ธรรมะดีๆให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนานะครับ ไปหัดนั่งสมาธิกันนะครับ บ๊ายบาย ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ ในการอยากจะลองนั่งสมาธิหรือฟังคลิปธรรมะอื่นๆ หรือความรู้ดีๆเกี่ยวกับธรรมะนะครับ สามารถทำตาม คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทำตามในช่องได้เลย เริ่มจากค้นหาช่องโยมกอล์ฟสาธุ99ก่อนนะครับ แล้วเลือกแถบด้านบนที่เขียนว่า playlist นะครับ แล้วก็เลือก playlist ที่สอนนั่งสมาธิหรือว่าตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยครับ และสุดท้ายนะครับ ผมขออนุโมทนาบุญกับ ทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับฟังธรรมะดีๆนะครับ เริ่มจากค้นหาช่องโยมกอล์ฟสาธุ99ก่อนนะครับ แล้วเลือกแถบด้านบนที่เขียนว่า playlist นะครับ แล้วก็เลือก playlist ที่สอนนั่ง